สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้แม่เกดกำลังเดินทางกลับบ้านเนาะค่ะเนาะค่ะ เพราะว่าไปส่งลูกสาวอยู่นครพนม กำลังกลับค่ะใกล้ฮอดบ้านเนาะค่ะ มีป้าเพิ่นก็โทรมาบอกว่าได้เลขมาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปฮอดบ้านเนาะค่ะเนาะเฮาสิได้ไปถามเพิ่นค่ะ ว่าได้ตัว มาฮอดบ้านแล้วค่ะท่านผู้ชม เมื่อย วิ่นรถโอ้ยเฮ็ดหยังละเตย ว้าวปีโป้ทำอะไร
หนาว
ปีโป้ทำอะไร หนาว ได้ใส่เสื้อด้วย ดูดิ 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 เนี่ย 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 ดูดิ เนี่ย ใส่เสื้อหนาว หนาวค่ะท่านผู้ชม <laughs> เอาเสื้อมาใส่
ไว้
นั่น โอ้ย แม่ไปใส่
แม่
ฮะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านบ่
อืม อยู่นั่นล่ะ
บ่เพิ่นได้เลขมาไปวะ
แม่นได้ล่ะบ่ เห็นเว้าอยู่เดะล่ะ
บ่เห็นเว้าอยู่ติ
แม่นได้มาอยู่บ่
บ่เพิ่นได้มาเฮาก็สิไปถามเพิ่นเนาะค่ะว่า เพิ่นได้ เลขมาไปเพิ่นโทรไปสงสัยเพิ่นกำลังสิโทรศัพท์ค่ะ โทรศัพท์ไปเอาเลขมั้ง เดี๋ยวก็รอฟังเนาะค่ะ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเพราะว่าเพิ่นเข้ามาสองงวดแล้วก็เลยให้เพิ่นให้โทรไปถามเบิ่ง ค่ะงวดนี้มันเข้าเนาะค่ะเอามาฝากท่านผู้ชม โอ้ อีปิโป้ดีนะ ปีโป้
<laughs> ตา
ปีโป้เนี่ยเนี่ย ป้าได้มาหรอบ่เลขแหม ได้มาหรอบ่โทรไปถามเบิ่งเพิ่นแหน่ค่ะเอามาฝากท่านผู้ชมแหน่ค่ะได้มา โอ้ฝากโทรไปถามค่ะท่านผู้ชม มาก็มาเบิ่ง เพิ่นให้มาจังได โอ้จังสิเลยบ่ โอ้ท่านผู้ชม เพิ่นให้มา คือข่ายปริศนาแท้ นี่แหละ โอ้เพิ่นเขียนให้บ้านโคกพร้อมค่ะท่านผู้ชม บ้านโคก604ค่ะ โอ้ค่ะ โอ้ เลขหยังนี่เพิ่นได้หยังนี่ ห้าเลขห้าบ่ค่ะท่านผู้ชม ห้ากับสองกับเก้าบ่นั่นอีหยังบัดนี้
หกเห็นตัว
หกบ่
หก
63บ่
เท่านั้นแหล้ว
63 68บ่ท่านผู้ชม
มึงเอา
ท่านผู้ชมก็เบิ่งเอาเนาะค่ะ เห็นเป็นตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ให้เบิ่งนำแหน่ เพราะว่าแม่เกดก็เบิ่งบ่ออกคือกัน แต่ว่าก็เห็น529นะคะ
มาเรื่อย
เพิ่นว่าเพิ่นถือมาเรื่อยๆถือมาจักงวดแล้วเหรอ
ๆสองสามแล้วล่ะจำบ่ได้
สองสามงวดแล้วติ
สองสามงวดแล้วล่ะงวดก่อนเพิ่นให้มา604นี่
อ๋อ604งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้มาแล้วก็51บ่ตรงๆตรงๆค่ะท่านผู้ชม ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ ท่านผู้ชมพิจารณาเอา ก็แปลบ่ได้คือกัน ก็ว่าเอา 529 นะคะท่านผู้ชม กับ 63 เนาะ เป็น 68 ก็ได้ แต่ว่าคันเฮาสิตีก็เป็น 329 ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
529 ก็ได้ 63 ก็ได้
63 ก็ได้นะ
ง่ายๆ นั่นล่ะ
เบิ่งง่ายๆ เด้ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ค่ะ มันเข้ากับหลายสำนัก ก็พิจารณาเอา เพิ่นว่าเพิ่นถืกมาสองงวดแล้วค่ะ สองงวด งวดนี้เพิ่นก็ให้มาตัวนี้แล้วค่ะ เพิ่นน่าสิเขียนให้ตัวตรงๆ เนาะ
เฮ้ย มันชอบเขียนเป็นปริศนา
มักเขียนปริศนา โอ้ เฮ็ดเป็นปริศนาท่านผู้ชม ค่ะ เบิ่งเอาเนาะค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
ไว้เบิ่งเป็นแนวทาง
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องแม่เกดพาโชคนำเด้อค่ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ